<laughs> Oh my god. <laughs> Oh my god. <laughs> Oh my god. โอ้ so sorry แม่ย้อย แม่ย้อย มาเรียวมาเรียวมาเรียวมาเร็วแอมแอมแอมก็สวัสดีคุณทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่นะตอนนี้กับคนที่ดูย้อนหลังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวหมีมาหมีหมีมาหมีเตรียมตัวอะไรแป๊บนึงสักครู่คอนเทนต์ล่ะ เปิดไอ คือแบบ แบบว่า คอนเทนต์จะจัดเลยทุกคนแบบคอนเทนต์มาก คอนเทนต์แบบโคตรคอนเทนต์อะ <laughs> จะเศร้าจะร้องไห้ ปับปัดดับปะตึตึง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  ตึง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  สามารถพิมพ์พูดคุยได้ครับสวัสดีสวัสดีพี่ไนท์ครับสวัสดีสวัสดีพี่ไนท์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค แต่ไปยิง deathmatch ก่อนยิง deathmatch ก่อน หมอเย็นครับหมอเย็นครับผม หมอเย็นครับหมอเย็น
Match found.
แมทฟาวแมทฟาวยังเร็วเลย แมทฟาวเร็วเร็วมาก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดต่อ โอเคปิดเพลงได้เวลาปิดเพลง ปิดเพลงไงวะนี่ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับก็ไหนๆก็มาแล้วอย่าลืมครับคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้หมีด้วยนะครับ เอ้ย เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ หลับเพลิน <laughs> หลับเพลินวาร์ปมาอีกทีนึงหกโมงเย็นโอ้ my god ฉันมีไลฟ์ตอนห้าโมงแต่แต่แต่มา <laughs> เขิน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  โอ้ my god ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไปนั่งปรับแล้วนิดหน่อยครับเขาเรียกว่าเตรียมตัวแบบโคตรเร็ว เตรียมตัวเร็วจัดๆ โอเค ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง มาเดี๋ยวไปยิง deathmatch เดี๋ยววันนี้กดอันเลดเพลินๆครับกดอันเลดเพลินๆ rank เราเล่นกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปอันเลดเพลินๆไปทางนาฬิกาผมว่าคุณตั้งแล้วแต่มัน อากาศมันเย็นสบายพอดีเปิดแอร์แล้วมันเย็นสบายมันเลยมันเลยไหลยาวเลย <laughs> มันไหลยาวเลยพี่ <laughs> อากาศมันเย็นสบายไหลยาวเลย <laughs> เย็นสะพุยเกินไป ครับ มันเย็นเกินไป เย็นมากๆเย็นจนหลับไปเลย <laughs> ก็สวัสดีทุกคนครับสามารถพิมพ์พูดคุยกับหมีได้นะนะแล้วก็สามารถ donate ค่าขนมได้เป็นแบบนิดๆน้อยๆนะครับตรงข้างล่างเลย นะครับ แล้วมันจะเข้าเกมเนี่ยมัน มันนานมากเลยนะใครมันเน็ตช้าใครมันเป็นไรเนี่ยเฮ้ยอะโหลอายุอากี นะครับ <laughs> โอเค ถือว่าเป็นการเรียกว่าพักผ่อนอย่างเต็มที่ไงใช่ไหมก็ได้แบบมีแรง live stream แล้วเพลินๆเลยแบบเล่นเล่นยาวๆเล่นเล่นยาวๆ แล้วเมื่อเราจะเจอห้องเนี่ย deathmatch มานานจังเลยเฮ้ย ใครมันเน็ตไม่ดีเนี่ย จะได้เล่นไหมเนี่ยถามก่อนนะ กำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะ หรือว่าต้องเปิด บี จี เอ็ม ไม่ดีกว่าจริงๆแหละครับเสียงหมีแบบล้วนๆนะครับ กินข้าวกันยังครับกินข้าวกันยัง กินข้าวกันยังครับกินข้าวยังคือแบบไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้นะครับโลกไปหมด ตื่นก็ตื่นสายตื่นฉาย ตื่นตื่นฉายฉายนิดเดียวเองพี่นิดเดียวเองใช่ไหม นิดเดียวนิดเดียว ตื่นฉายนิดเดียว มีว่า มีนั่งรอ รอเด็ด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 มันเกมมันค้างแล้วเหรอหรือว่าอะไร อ่ะ อ่ะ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 เกมอ่ะ อ่ะเป็นไรนี่ อ่ะจู่ๆก็ได้ยินเสียงหน้าล็อบบี้อ่ะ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 เกมเกม <laughs> what ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีออกวาโลเข้าใหม่แป๊บนึงนะครับ วาโลไปแล้วจ้า เกมพังไปแล้วล่าสุดทุกคน วาโลเล่นเกมพังไปแล้วเดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บนึงนะครับ ก็ว่าเอ๊ะมันรอนานๆนะครับจะเล่นก็ไม่ได้เล่นสักที รอนานมากเลย ปิดแล้วนอนต่อแหละ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> อยู่กับน้องกันอยู่กับน้องกัน <laughs> เข้าเข้าวาโลใหม่เกมดีครับเกมดีเกมที่เรารัก แต่เกมไม่เคยรักเราเลย หาคนไป skin ครับหาคนไป skin นะครับ skin ใหม่ แฮ่สวัสดีครับอีกคุงครับสวัสดีครับ เขาเกมใหม่ก่อนเกมพัง ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็อย่าลืมมาหาข้าวมาทานนะครับช่วงเย็นนี้นะครับหรือถ้าใครกินข้าวแล้วแล้วรู้สึกยังไม่อิ่มก็ขนมปังหรืออะไรก็ได้ครับมาม่าสักถุงหนึ่งถุงหนึ่งทุยมาม่าก็ได้ไปถุงหรือไหมเขาได้เป็นห่อไหมสักห่อหนึ่งห่อละหกบาทอะไรอย่างงี้นะครับ หายพี่ตัวเตี้ยลงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันพอดีพี่ไปโดนยาของคนชุดดำน่ะแล้วก็พี่เลยตัวเตี้ยลง ผ่ามพาม หาจัด จะเล่นจะเล่นได้ไหมนะ deathmatch อะ <laughs> แค่แบบเข้าเกมยังเข้าไม่ได้ What Valorant เป็นไรลูก Valorant <laughs> จะได้เล่นไหมนะวันนี้ เกมที่ดีครับ เกม เกมสุดจะดีในวันที่ดืออ่าได้เล่นละ โอ้โหโอ้โห texture ไม่โหลด เดี๋ยว warm deathmatch กันครับ เพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่นนะ เดี๋ยวจะไปเล่นอาเลต โอ้โอ้ค้างอ่าอ่าอ่ายังไง ค้างค้างเลยไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เลยนะ มันอาไซมันอาไซ อาจจะ อ่ะเฮ้ย ลงไปมาเอลพิว วอร์มห้านาทีกันอะไรเป็นวอร์มกันเดี๋ยวไปกดอะไรกันครับใครที่อยากเล่นอะไรกับหมีก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับ โอ้โหมาทุกทิศเลยแม่ย้อยแรง ไอแรงไม่ใช่ทวิตใจเย็นไม่ใช่ทวิต ไม่ใช่ Twitter ใจเย็นนะ ตอนนี้แรงอยู่ที่ประมาณแพทสองครับ มาทุกทิศเลยที่จริง มาทุกทิศมาทุกทิศ โอ้โหโอ้โหเดินเดินยิงหัวหน้าแรก
Goodbye.
อ่ะ เอ้ยอันนี้ สองนัดพอ สองนัดพอสองนัดพอ เอ้ยมีคนอยู่ซ้ายครับอ่าเกมเกมค้างอ่า frame rate drop อ่าฮ่า ผมอยู่แพทหนึ่ง โอเคเลย มาเล่นด้วยกันได้นะวัน วันไม่ใช่เอ่อวันไหนวันพฤหัสมั้งโอ้เกมเกมเกมค้างวันพฤหัสครับพฤหัสเดี๋ยวหมีจะไลฟ์เล่นกดแรงกับใครที่อยากเล่นกับหมีก็เล่นได้ นะครับ คนหายไปไหนหมด โอ้โห โอ้โหออกกันสาม คน
Ten kills remaining.
เฮ้ยมีคนเกิดทางซ้าย เฮ้ยปึ๊บ เมาส์หลอนเฮ้ยอยากได้เมาส์ใหม่หาคนสปอนเมาส์ใหม่ได้ปะวะ ไม่ไหวแล้วโอ้โหสลิงยิง คมเกิน อ่า แตกพ่าย ไปเลยครับอีกสามนาที เอ้ยเอ้ยโอ้โหมาทุกทิศเลย
Five kills remaining.
<laughs> มาทุกทิศเลยจ้า เฮ้ยยังไงอืมเออยังไงครับปุ๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาชก
Nice, nice.
ปุ๊บปั๊บมาชกไปเออหาคนไปไปเมาครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วมีใจมีอยากได้เมาส์ใหม่มาก มีคือมีไม่ไหวแล้วเมามีเมาเมามีทุย เมามี เล่นมาสองปีแล้วครับ มันโคตรแข็งแกร่งเลย มันโคตรแข็งแกร่งมาก มันถึกทน ถึกทนยังไง ยังอยู่นี่ใช่ไหม ปึ๊บ ผมมาครับสวัสดีคุณวาคุราครับ เดี๋ยวอ่านแค่แป๊บนึง ขอยิงก่อนครับ กำลัง warm deathmatch กำลัง กำลัง อ่ะโอเคได้อ่านแล้ว วันนี้มา ในโมเดลน้องหมีอ่ะใช่ มาในตัวเล็กๆ เล่นไหมเล่นไหมวันนี้เล่นอันเลดเล่นอันเลดเพลินๆอันเล่นอันเลดเพลินๆครับเพลิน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  ยิงนะยิงนะผมมายิงนะ ยิงนะยิงนะ ยิงนะผมมายิงนะคมนะคมนะคนนี้คมนะ โอ้โหอ่าไม่ไหวแล้วมาถึงผมมาหมดแล้ว <laughs> พี่ไนท์ไปหมดกับทูช็อตอดีตใช่ไหม ใช่ปะใช่ปะน้องรู้นะว่าพี่ไปพี่ไปงานวีบีทมา สภาพที่น้องต้องสู้ชีวิต <laughs> ไป่าป่าไปเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันครับมีใครอยากเล่นกับหมีไหมอยากเล่นกับหมีอันเลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับ warm เสร็จแล้ว warm เสร็จแล้ว เออได้เวลากดอันเลดแล้วเชื่อไหมว่าหมีไม่ได้กดอันเลดมานานมากครับเดี๋ยวไม่เชื่อใช่ไหมคือทุกวันเนี้ยตั้งแต่เล่นวาโลมานะกดแต่ rank กับ deathmatch เดี๋ยวดูเลยถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะนี่เลยครับประวัติครับ all mode ครับจะมีเออมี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 สไปรัตตันหนึ่งอันนี้ไม่นับแล้วกัน <laughs> นี่ครับเป็นแต่ deathmatch กับ rank deathmatch กับ rank แล้วคือ rank ไม่เป็นทางมาลายเลยทุกคน <laughs> ทางมาลาย แม่ย้อย <laughs> เนี่ยรู้ทานเอาน้องรู้นะเอ้ยหาคนเปย์ครับเปย์เมาส์ครับอยากได้เมาส์ใหม่มากตอนนี้คือไม่ไหวแล้วคือแบบน่าพาเคนใครอยากเล่นกับหมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวหมีเป็นคนมีมีเป็นเป็นเป็นหัวตี้ อ่าไปนึงนะ อยากเล่นกับหมีไหมคาเคนใช่ปะคาเคนคาเคน มีใครอยากเล่นกับหมีก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหมีเอาไอ้นี่ปะปะปะทุยแปะแป๊บนึง นะครับจริงๆเออแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นี่หมีจะเปลี่ยนรหัสแหละทุกคนครับเพราะว่าหมีจะ ไม่เล่นรหัสของคุณโคอี้แล้วเดี๋ยวหมีจะเปลี่ยนรหัสแล้วครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวหมีแปะให้แป๊บนึงนะครับใช้ที่อะไรก็หมีนะ แต่ตั้งชื่อชื่อไลท์แต่แรง ฮะ เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวสักครู่สักครู่แป๊บหนึ่งนะมีขอเช็คแป๊บหนึ่งหรือว่า อ่ะหรือว่าหมีกดสลับกันเพราะว่ามันมีตารางหนึ่งที่อย่า บอกนะ ว่า หมีไลฟ์ผิดอันใช่ไหม อ่า <laughs> ไอหมี ความตื่นนอนความโรคของนายทำให้ ไลฟ์ไต่แล้วคือคือเอาเอาเอาถือว่าถือว่าช่างมันนะกันถือว่าช่างมัน เพราะว่าเพราะว่าวันเนี้ย หมีจะเล่นอ่าธรรมดาแล้วคือเดี๋ยววันพรุ่งอ่า วันพฤหัสหมีจะเป็นไต่แรงจริงๆ <laughs> เบลอ โอ้ my god ใช่ใช่สลับสลับกดผิดกดผิดพอดีพอดีโลกโลก เพราะว่ามันมีอันหนึ่งที่เป็นทางทางอ่าทางมาลายกับเล่นธรรมดาโอ้ my god เออช่างมันละกันถือว่าช่างมัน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  ไปไปไม่ ไม่มีใครเล่นนะมีแค่นี้ใช่ไหมไปเดี๋ยวมีก่อนละ ไปลุยเลย ไปเลย ไปไปลุยอันเลดนะครับ ไปไปไปกดอันเลดเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นประมาณสักสี่ห้าตาครับใครที่จะเล่นก็มีก็เล่นได้นะครับเดี๋ยวหมีไปเปลี่ยนชื่อไลน์แป๊บหนึ่งสักครู่นะครับหมีน่าจะตั้งผิดจริงๆนะครับ หรือว่าคือหมีเบลอเอ่อเปลี่ยนเป็น อันเลียด ชิวชิวกับ เต้าหมีเออเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ใช่ปะ โอเคยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับถือว่า Content ไป พี่คือคือพี่จะเอาอะไรกับคนที่ตื่นคือคนที่มีไลน์ห้าโมงแต่ตื่นแต่ตื่นหกโมงครับพี่ <laughs> พี่จะเอาไง <laughs> มีไลฟ์ห้าโมงแต่ตื่นหกโมงครับยอดเยี่ยมนะยอดเยี่ยมมาก มีไลฟ์ห้าโมงแต่ตื่นหกโมง <laughs> คอนเทนต์จัดๆเลยครับคอนเทนต์มากเลย เปิดเปิดเพลงกันเพื่อ เพื่อไม่ให้มันเงียบเกินไป
Match found.
<laughs> คอนเทนต์คอนเทนต์วันนี้จิตจำสาย โอ้โหจะเล่นด่านบีทนะครับว่า deathmatch ก็เพิ่งจะเล่นบีทไป <laughs> โอเคเลยพอดีพอดี deathmatch แต่ไม่ได้พอดีอันเลด เล่นอะไรดีเล่นอะไรดีเล่นเล่นเจ็ตรายการไม่เอาเจ็ตเจ็ตกลัวกลัวมง เฮ้ยแต่ไม่ได้ครับเฮ้ยช่วงนี้ฝึกฝึกเลสบ่อยเล่นเลสเลยแล้วกันนะครับลุยเลสไป ก็ได้โชว์ระเบิดนัวๆไปนะครับ ก็มีสวัสดีคุณทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูอยู่นะตอนนี้ครับคนที่ดูย้อนหลังนะครับอย่าลืมนะครับคนละ คนละไลค์คนละแชร์นะครับหรือใครเล่น Twitter ก็ฝากในทวิตด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับส่วนคนที่ดูย้อนหลังครับอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอ่าก็สามารถ donate ค่าขนมเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้หมีได้นะครับ คนละสิบยี่สิบบาทก็ยังดีนะครับอย่างน้อยก็มีตั้งแปดคนใช่ไหมคนละยี่สิบก็อืมก็อร่อยอยู่นะ <laughs> <laughs> ไปตาแรกครับตาแรกกับสภาพที่เพิ่งตื่นนอนนะครับเพิ่งตื่นนอน เฮ้ ยอดเยี่ยม เอ้ยจริงๆมีต้องทำทรัพย์สินนี้ด้วยนี่ เฮ้ยโอ้โหใครโทรเฟซมาไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่ไม่ไม่โทร <laughs> ไลฟ์อยู่ไม่โทร <laughs> ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ เฮ้ยเสียงอะไรนี่เมื่อกี้เสียงอะไร เสียงใครกดคีย์บอร์ดนี่คิดเอง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตอบแชทเฟซไปนึงบอกว่าเพื่อนไลฟ์อยู่เพื่อนบอกว่างบอกว่างแป๊บนึงไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่นะครับ มาแล้วมาแล้ว I'm back ไปไปลุยกันเลยนะครับ ใครมันกดคีย์บอร์ดวะตอกแตกตอกแตกอะ <laughs> ฮัลโหลทุกคน ฮัลโหลครับ สวัสดี ท่านสมาชิกทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า อุปสรรคเยอะเนาะ อุปสรรคคือแบบ เยอะมากทุกคน <laughs> จะบ้าตาย อุปสรรคคือเยอะจัด นะครับพอ ไอเราก็สายสายแล้วใช่ไหม สายไม่พอ พอจะเล่น คอมก็ดับ ใช่ ใช่ ซึ่งซึ่งมันหมายความว่าไงฮัลโหลพระเจ้าฮัลโหลครับ อยากต่อยกับพระเจ้าทุกคน <laughs> อยากต่อยกับโชคชะตาตัวเองมากๆเลยครับ บอกเลยว่าเดือนเนี้ยเป็นเดือนเกิดหมีแท้ๆใช่ปะแต่มีแต่อะไรสวยๆนะครับมีแต่ความสวยนะฮะ โอ้ my god ยอดเยี่ยม ฮัลโหล <laughs>